สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่แก๊งมอเตอร์ไซค์โคตรเถื่อน Mayans ความเดิมตอนที่แล้วเป็นบทสรุปของทุกฝ่าย มิเกลทำข้อตกลงกับรัฐบาล แต่ลับหลังเขาแอบร่วมมือกับกลุ่มกบฏ ทุกคนรู้เห็นยกเว้นพอตเตอร์ การจับมือครั้งนี้จะสร้างผลประโยชน์ต่อทุกฝ่าย ทั้งการเงินและความมั่นคง ฝั่งพอตเตอร์เขาคิดว่าตัวเองคุมแก๊งค้ายาได้ ขั้นต่อไปคือเก็บพี่น้องเลเยสไปเก็บคนรู้เยอะอย่างเควิน ซึ่งก็ตามนั้น แต่ส่วนที่จะเป็นปัญหาคือแฮปปี้ฆ่าแม่ EC เมื่อ 8 ปีก่อน แค้นนี้มันจะไปจบที่ตรงไหน ตายกันไปข้าง หรือสงครามระหว่างมายันกับ Sons of Anarchy เปิดเรื่องที่ริมรั้วบริเวณชายแดน ซีรีส์ไม่ได้บอกว่ามันผ่านมาแล้วกี่เดือน แต่การทำงานของพวกเขาเปลี่ยนไปเยอะมาก มายันจะไม่ใช่ผู้ลักลอบโดยตรง EC กับโคโค่ข้ามมาที่ฝั่งเม็กซิโก ขับรถบรรทุกเหล่านักเรียนมาเต็มคัน แล้วพามาส่งที่บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งบ้านหลังนี้ถูกใช้เป็นสถานที่บรรจุสินค้า เสร็จแล้วจับยัดลงกระเป๋า เพื่อรอลักลอบส่งข้ามพรมแดน นี่คือผลพวงจากการร่วมมือ ผู้คนเหล่านี้คือสมาชิกกลุ่มกบฏ แก๊งกาลินโดจะได้เส้นทางลักลอบแห่งใหม่ อเดลิต้าได้เงินส่วนแบ่ง และนอกเหนือกิจการค้ายา มิเกลยังสร้างธุรกิจบังหน้าหลายแห่ง เช่นการเปลี่ยนตัวเองเป็นผู้ลงทุนเจ้าใหญ่ในตลาดอสังหาริมทรัพย์ อะไรที่ซื้อได้หรือคุ้มค่าต่อการลงทุนเขาเอาหมด และต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ความคิดนี้เป็นของเอมิลี่ เธอจัดการทุกอย่างให้เสร็จสรรพ ตั้งแต่เอกสารจนถึงขั้นตอนการจ่ายเงิน ทางด้านแองเจิลเขาถูกส่งมาดูแลคุณภาพชีวิต ดูแลความเป็นอยู่ของชาวเม็กซิโกผู้ยากไร้ มันคือหนึ่งในเงื่อนไขการร่วมมือ ทุกคนต้องสุขสบาย ต้องได้สวัสดิการพื้นฐานที่สมควรได้ ถือเป็นภาพที่ดูอบอุ่น แต่พวกเขาไม่รู้ที่มาของเงินพวกนี้เลยสักนิด และสำหรับฝั่งมายัน เหมือนว่าพวกเขาจะมีปัญหาหยุมหยิมเข้ามาเพิ่ม สาขาอื่นพบเจอเรื่องผิดปกติ ลูกค้าส่วนใหญ่ในเรือนจำเกิดเสียชีวิต หลายคนคิดว่ามีการปนเปื้อน ไม่ก็มีคนแอบเปลี่ยนสูตรผสม มิเกลผลิต อเดลิต้าขนส่ง กับเรื่องนี้บิชอปต้องรีบแก้ไขก่อนที่มันจะไปกระทบต่อความเชื่อใจของทั้ง3ฝ่าย และนี่คือเหตุผลที่ EC ถูกส่งไปที่บ้านนั่น งานของเขามันได้เริ่มไปนานแล้ว ประเด็นสำคัญอีกอย่างที่ขาดไม่ได้ คือความร่วมมือปลอมๆระหว่างแก๊งกาลินโดกับรัฐบาล เพื่อให้มันออกมาแนบเนียน พวกเขาต้องรู้จักเล่นตามน้ำ พอตเตอร์ส่งทหารรับจ้างมากวาดล้างกลุ่มกบฏ ซึ่งทุกคนก็พร้อมจัดให้ แต่จะสังเวยคนของอเดลิต้ามันก็ดูใจร้ายเกินไป พวกเขาทิ้งเบาะแสปลอม จงใจให้ทหารรับจ้างสืบมาเจอที่กบดานแห่งหนึ่ง ถึงเวลาก็แค่แยกย้ายไปคนละทาง ทหารรับจ้างบุกด้านหน้า มายันจะเข้าจากประตูหลัง ปฏิบัติการออกมาแนบเนียนไร้ที่ติ กลุ่มชายผู้โชคร้ายถูกยิงตายแบบเรียงคน ไม่มีใครหนีรอด และในจังหวะที่ทหารรับจ้างกำลังวุ่นอยู่กับการเก็บกวาด บิชอปก็หาโอกาสทำลายแหล่งข้อมูลทุกอย่าง แล้วแทนที่ด้วยข้อมูลที่เตรียมมา ทั้งหมดของปฏิบัติการมันคือแผนจัดฉากครั้งใหญ่ แบบไหนก็ได้ให้พวกทหารเชื่อว่าคนที่พวกเขายิงไปคือกลุ่มกบฏ EC เจอโทรศัพท์ของพวกมัน3เครื่อง ทหารเจอฮาร์ดไดรฟ์ที่ซ่อนอยู่ในกล่องขนมปัง แล้วก็ยังมีใบปลิวที่ชี้ว่าพวกนี้เกี่ยวข้องกับกลุ่มกบฏ แต่แล้วพวกเขาก็เจอปัญหา มินิ หญิงสาวคนสนิทของอเดลิต้าถูกจับได้ระหว่างการซุ่มสังเกตการณ์เธอถูกพาตัวเข้ามาในบ้าน พวกทหารเชื่อว่าเธอเป็นคนดูต้นทางก็เลยอยากได้ตัวไว้รีดข้อมูล แต่มายันรู้ว่าเธอเป็นคนสนิทของอเดลิต้าแบบนี้ไม่ใช่เรื่องดีแน่ จากที่ตกลงกันคือพอตเตอร์จะเลิกยุ่งกับ EC แต่เขาไม่ได้บอกว่าจะเลิกยุ่งกับครอบครัวเลเยส พอตเตอร์โผล่มาหาเฟลิเป้ชวนคุยเรื่องเก่าๆ สมัยที่เขายังเป็นอินาชิโอคาตินาอดีตสารวัตรมากประสบการณ์ พอตเตอร์ประทับใจมากกับผลงานของฟิลิเป้ในตอนนั้น และเขาคาดหวังพอตัวว่า EC จะได้ความสามารถมาจากคุณพ่อบ้าง ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ แค่ให้รู้ไว้ว่าพอตเตอร์ไม่มีทางจบกับครอบครัวนี้แบบง่ายๆ หญิงสาวที่ชื่อมินิถือเป็นบุคคลที่มีความสำคัญต่ออเดลิต้าเพื่อหนทางแห่งมิตรภาพมายันต้องหาทางทำอะไรบางอย่าง พวกเขากลับเข้ามาในบ้าน ซึ่งตอนนั้นพวกทหารรับจ้างกำลังจับเธอมัดติดไว้กับเก้าอี้ เตรียมอัดยาให้หลอนแล้วค่อยรีดข้อมูล มันเป็นสถานการณ์ที่บีบให้มายันเลือกเส้นทางที่ยากลำบาก โคโค่ดักยิงทหารรับจ้าง ใช้หมอนช่วยเก็บเสียง แฮงแอบย่องมาล็อกคอ เปิดโอกาสให้ลูกพี่ควักมีดออกมาแทงจุดตาย และในจังหวะที่กำลังชุลมุนก็มีทหารรับจ้างอีกคนเข้ามาในห้อง เขาเล็งปืนไปที่มาคัส โชคดีที่ EC อยู่ตรงนั้นพอดีพอดี เขาพุ่งไปขัดจังหวะแล้วก็ลงไปซัดกันบนพื้น โคโค่เดินตามมาช่วยแล้วครับ แต่บิชอปอยากลองของเด็กใหม่ และถือเป็นโชคดีที่ตอนนั้นมีสายพ่วงแบตร่วงอยู่ข้างๆ EC คว้าได้ก่อนแล้วใช้มันรัดคอทหารรับจ้าง จนหมดลมหายใจ เป็นอีกศพแล้วที่ EC ต้องฆ่าเพื่อพิสูจน์ตัวเอง หลังจากที่มิเกลเซ็นเอกสารมันก็ผ่านมาแล้วหลายเดือน พอตเตอร์มุ่งเป้าไปที่การกวาดล้างกลุ่มกบฏ หรืออย่างน้อยๆเขาก็คิดแบบนั้น พวกเขากวาดล้างที่กบดานไป 3 แห่ง ยึดอาวุธได้โหลหนึ่ง แล้วก็เสาสัญญาณสื่อสาร แต่พอตเตอร์ไม่ได้รู้สึกเข้าใกล้อเดลิต้ามากขึ้นเลย เรื่องนี้มันแปลกๆ แค่เขายังไม่รู้ว่ามันแปลกที่ตรงไหน เรื่องที่มายันฆ่าทหารรับจ้าง ถึงจะไม่มีใครรอดไปบอกข่าวได้ แต่มันจะมีปัญหาตามมาแน่ พวกเขาต้องมีเหตุผลที่ดีพอ ส่วน EC งานนี้ได้หน้าไปเต็มๆ เขาเพิ่งช่วยมาคัสจากการโดนยิง หลายๆ คนต้องมองเด็กใหม่กันใหม่แล้ว ระหว่างที่สมาชิกส่วนใหญ่ไม่อยู่ก็มีชักกี้นี่แหละที่คอยดูแลคลับให้ คืนนั้นแฮปปี้เอาปืนจากแซมโครมาส่ง พวกเขาได้คุยกันนิดหน่อยเรื่องที่แจ็คอยากให้ซันออกจากวงการค้าปืน แต่นั่นแหละการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่คงต้องใช้เวลาหน่อย ปัญหาของซีนนี้อยู่ที่การโผล่มาของฟิลิเป้ เขาแค่อยากคุยกับ EC แต่แฮปปี้เกิดจำหน้าชายแก่คนนี้ได้ พอฟิลิเป้กลับไปแฮปปี้ก็ถามกับชักกี้สั้นๆว่าลุงนี่เกี่ยวข้องอะไรกับมายัน คำตอบคือเขาเป็นพ่อของ EC กับแองเจิลสมาชิกของคลับ ไม่ช้าก็เร็วเรื่องนี้จะกลายเป็นปัญหายุ่งยาก ส่วนความสัมพันธ์ระหว่าง EC กับแองเจิลก็ยังตึงๆ เขาอยากให้น้องชายออกไปตามหาอนาคต แต่ EC เลือกอยู่ต่อ พวกเขาไม่ได้มีเวลาปรับความเข้าใจกันมากนัก เพราะช่วงนี้มายันกำลังเจอปัญหา พวกเขาเพิ่งฆ่าทหารรับจ้างของพอตเตอร์ หากโชคดีรัฐบาลจะคิดว่าเป็นฝีมือของกลุ่มกบฏ ไหนจะเรื่องที่สาขาอื่นพบการปนเปื้อน กับเรื่องนี้อยู่ระหว่างการสืบสวน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นฝีมือคนของมายัน เราต้องรับผิดชอบ ช่วงที่ทุกคนอยู่ในห้องประชุม EC แอบนัดเจอกับแฟรงกี้ เขาขอให้นายตำรวจช่วยขุดคุ้ยประวัติของใครบางคน ซึ่งก็ตามนั้น คุณคงเดาได้ว่าเอกสารทั้งหมดนี้เป็นของแฮปปี้โลแมน ชายคนที่เขาตามหามากว่า 8 ปี จังหวะนั้นฟิลิเป้ก็ตามมาพอดีครับ เขาแค่อยากบอกว่าพอตเตอร์โผล่มาที่ร้าน ไม่รู้ว่าเพื่ออะไร แต่หมอนั่นมาเกริ่นว่าต้องการข้อมูลเกี่ยวกับอดีตของฟิลิเป้ แต่ที่แน่ๆพอตเตอร์ไม่เคยทำอะไรมั่วซั่ว เขาต้องมีแผนอะไรบางอย่าง ไม่นานเรื่องที่ทหารรับจ้างโดนเก็บก็ถูกส่งมาถึงพอตเตอร์ มี 3 คนด้วยกันที่ตายภายในบ้านนั่น หญิงสาวนี้รอดไปได้ และถือเป็นโชคดีสำหรับมายันที่พอตเตอร์คิดว่าเธอคือกับดัก อาจมีคนอื่นตามไปเก็บงาน แต่ก็อย่างที่บอกมันหลายเดือนแล้วที่พอตเตอร์ไม่เห็นวี่แววของอเดลิตา ส่วนหนึ่งอาจเพราะเธอตั้งท้องถึงเลือกที่จะเก็บตัว ใช่ครับอเดลิตาท้องจริงๆ ไม่ใช่เพื่อตบตาพอตเตอร์ แต่ว่าใครเป็นพ่อผมว่าคุณคงเดากันได้ ผ่านไปแล้วเกือบวันก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของการหาตัวคนผิด เหล่าผู้นำจากสาขาที่เกี่ยวข้องถูกเชิญตัวมาที่ซานโต ต่อให้เป็นระดับประธานก็ห้ามถือปืนเข้าไปในห้องประชุม มันถือเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ส่วนรายละเอียดก็ตามที่เรารู้กัน สินค้าล็อตก่อนมีการปนเปื้อน อาจมีใครบางคนแอบขโมยแล้วใส่สารตัวอื่นเข้าไปแทน จุดที่สินค้าถูกกระจายไปคือเรือนจำ มี 3 สาขาด้วยกันที่รับผิดชอบ ส่วนวิธีหาตัวไม่ใช่อะไรยุ่งยาก ส่งสินค้าล็อตใหม่ไปพิกัดเดิม แต่ให้ EC จำตำหนิที่ตัวเองสร้างไว้ เขารู้ทันทีว่าห่อไหนถูกสับเปลี่ยน TUIAZ 2398 ตัวเลขมันไม่ได้อยู่ที่เดิม และเมื่อตรวจเช็คความบริสุทธิ์ก็พบว่ามันปนเปื้อนจริงๆ และมีคนเดียวในสาขาทูซอนที่รับผิดชอบดูแลสินค้านั่น สรุปว่างานนี้เป็นฝีมือคนใน อเดลิตากับมิเกลยังไม่มีใครเล่นตุกติก จากผลงานล่าสุดมันช่วยให้ EC ได้ใจบิชอปไปเต็มๆ ไหนจะเรื่องตอนที่ช่วยมาคัส หลายคนเริ่มเห็นความสามารถ แต่การขึ้นมาเป็นสมาชิกคลับเต็มตัวไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องมีประชุม ต้องให้สมาชิกทุกคนโหวตผ่าน หากมีใครแย้งแม้แต่คนเดียว EC จะถูกเด้งออกจากมายัน บิชอปเป็นห่วงเรื่องนี้ แถมเขายังเห็น EC กับแองเจิลมีปัญหากันเอง อีกไม่นานการโหวตจะมาถึง เขาไม่อยากให้เรื่องเล็กน้อยมาขัดขา EC เพราะงั้นไปคืนดีกันซะ ปิดท้ายตอนนี้ด้วย 3 สถานการณ์ใหญ่สำหรับพวกโลภมากที่แอบขโมยของไปขาย ต่อให้เป็นสมาชิกที่อยู่กับมายันนานแสนนานก็ไม่มีข้อยกเว้น จุดจบเดียวของพวกทรยศหักหลัง คือตายอย่างทุกข์ทรมาน สำหรับแฮปปี้ตอนนี้เขารู้แล้วว่าคนที่เคยฆ่าไปในอดีตเป็นแม่แท้ๆของสมาชิกแก๊งมายัน เรื่องนี้อาจส่งผลกระทบตามมาเพียบ และถึงแฮปปี้จะชอบยิงคนมัวซั่ว แต่เคสของคุณแม่มันมีที่มาที่ไป แฮปปี้ยังเก็บเอกสารของเธอไว้ มาริโซกับเฟลิเป้เลเยส ปกติแล้วแฮปปี้ไม่ใช่พวกที่จะมานั่งเสียเวลาเตรียมเอกสารยุ่งยาก ขอเดาว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ อุบัติเหตุหรือแค้นส่วนตัว มันมีเบื้องลึกมากกว่านั้น สำหรับ EC วิธีขอคืนดีไม่ใช่อะไรยุ่งยาก เขาขับรถมาหาพี่ชายที่บ้าน ขอคุยด้วยสีหน้าจริงจัง แองเจิลคิดว่า EC จะมาขอคะแนนโหวตแต่เปล่าเลย มันไม่เกี่ยวกับเรื่องคลับ ไม่เกี่ยวกับพ่อ แต่เป็นเรื่องของแม่ EC เอาเอกสารทั้งหมดมาวางไว้บนโต๊ะ ตอนนี้เขารู้แล้วว่าใครฆ่าเธอ เนื่องกันในตอนที่ 2 เปิดเรื่องที่ EC กับแองเจิลรายละเอียดส่วนใหญ่จะถูกบอกเล่าผ่านเอกสาร แต่นอกเหนือจากเรื่องของแฮปปี้ EC มีเรื่องส่วนตัวอยากขอโทษ ตั้งแต่ที่พอตเตอร์โผล่มา EC รู้สึกผิดที่เขาหักหลังแองเจิลเขารู้ดีแก่ใจว่าการอยู่ในคลับต่อมีแต่จะทำให้บาดหมางกัน แต่ที่เลือกอยู่ต่อเพราะเขาไม่กล้าไปจากไหน พี่ชายกับพ่อเป็นสิ่งเดียวในชีวิตที่เหลืออยู่ และมายันเป็นสิ่งที่ให้ตัวตนกับเขา สายสัมพันธ์พี่น้องมันตัดกันไม่ได้ง่ายๆหรอกครับ แถมตอนนี้พวกเขายังมีเป้าหมายเดียวกันแฮปปี้จาก Son of Anarchy ทุกอย่างต้องเป็นความลับจะให้บิชอปหรือคลับรู้เรื่องนี้ไม่ได้ ไม่กี่วันต่อมาสมาชิกในคลับก็ได้เห็นพี่น้องคืนดีกัน ไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไรแต่ถือเป็นสัญญาณที่ดี แล้วก็อย่างที่บอกปัญหาระหว่างแฮปปี้พวกเขาให้บิชอปรู้ไม่ได้ EC หาข้ออ้างปลีกตัว บอกว่าเขาต้องไปเคลียร์เอกสารทัณฑ์บนที่เรือนจำไปกับแองเจิลซึ่งแถวๆเรือนจำสต็อกตันมันไม่ค่อยปลอดภัยสำหรับมายันบิชอปอยากจะให้โคโค่กับกิลลี่ไปด้วย แบบนั้นไม่ดีแน่ EC รีบตัดบทอ้างว่าอยากมีเวลาปรับความเข้าใจกับพี่ชายให้มากขึ้น ซึ่งก็ตามนั้น ส่วนลูกในท้องของอเดลิต้าหากไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะเป็นลูกของแองเจิลเขามักจะมาหาเธอบ่อยๆ ใช้เวลาพูดคุย แต่สาระสำคัญคือความไว้ใจ แองเจิลอยากเปิดตัวทำทุกอย่างให้มันชัดเจน แต่อเดลิต้าอยากเก็บไว้เป็นความลับ ไว้หลายๆ อย่างปลอดภัยเมื่อไหร่จะบอกกับทั้งโลกก็ได้ไม่มีใครห้าม รายละเอียดเล็กน้อย มินิสาวน้อยคนสนิทของอเดลิต้าเธอกลับมาที่บ้านแล้วครับ แต่จากสถานการณ์ล่าสุดมันทำให้เกิดบาดแผลเล็กน้อยในใจ เธอรู้สึกเหมือนเป็นตัวถ่วง เป็นคนที่นำพาความโชคร้าย เธอไม่อยากให้ใครเดือดร้อนอีกก็เลยแอบหนีออกไปจากบ้าน เรามาหาเอมิลี่กันบ้าง อย่างที่เกริ่นไปข้างต้น เธอรับผิดชอบธุรกิจถูกกฎหมายของมิเกล ส่วนใหญ่เป็นการลงทุนกับอสังหาริมทรัพย์ วันนี้เอมิลี่มาคุยรายละเอียดกับท่านนายกเกี่ยวกับโครงการประมูลและสิ่งปลูกสร้าง นั่นแหละครับที่เป็นปัญหา อันโตเนียต้องรีบสรุปแผนงาน ต้องรีบทำอะไรให้เป็นชิ้นเป็นอัน ก่อนที่ส่วนกลางจะเริ่มผิดสังเกต จะให้รอมิเกลอย่างเดียวคงไม่ไหว เธอเลยจำเป็นต้องปล่อยสัมปทานให้เจ้าอื่น แน่นอนว่ากับเรื่องนี้เอมิลี่ต้องไม่พอใจ แต่ผมว่าคุณคงเริ่มสงสัยว่าเอมิลี่กำลังทำอะไรอยู่กันแน่ จุดนี้ขอสรุปไว้แบบคร่าวๆ จากซีซั่น1มันผ่านมาแล้วหลายเดือน เอมิลี่มีส่วนช่วยในการวางแผน คอยจัดการเส้นทางการเงิน เพื่อให้ครอบครัวได้ประโยชน์สูงสุด มันชัดเจนมากว่าเธอเริ่มถลำลึกเข้าไปในโลกของมิเกล แต่จริงๆ แล้วเอมิลี่ต้องการอะไร คงไม่มีใครตอบได้ ล่าสุดเรื่องที่มินิหนีออกจากบ้านมันได้กลายเป็นเรื่องใหญ่ สภาพจิตใจของเธอไม่ค่อยดีนักตั้งแต่โดนจับ และอเดลิต้าเป็นห่วงเธอมาก พวกเขาอยากให้มายันช่วยตามหา ซึ่งก็ตามนั้น แต่ไม่ใช่แค่มายันกลุ่มเดียวที่กำลังตามหามินิ ทหารรับจ้างของพอตเตอร์มีแค้นส่วนตัว หัวหน้าหน่วยถือรูปของหญิงสาวกับอเดลิต้าเดินไล่ถามกับทุกคนที่อาจรู้ข้อมูล ตอนนี้ยังไม่ได้อะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันมาก แต่เชื่อเถอะโดยกองกำลังที่พวกเขามีอยู่ไม่นานเกินรอ กลับมาที่สองพี่น้อง พวกเขาอยู่ระหว่างการเดินทางไปต่างเมือง เป้าหมายเพื่อหาตัวแฮปปี้ แต่ระหว่างทางก็มีเรื่องกวนใจ แก๊งบิ๊กไบค์เจ้าถิ่นไม่ค่อยชอบใจนัก ที่มีพวกมอเตอร์ไซค์เก่าคร่ำครึลอยหน้าลอยตาอยู่บนถนน เห็นแล้วหงุดหงิดตาเป็นบ้า ปากเก่งขนาดนี้สองพี่น้องไม่มีทางยอม และพอเห็นว่าจะมีเรื่องต่อยตี แองเจิลเลยหยิบปืนมาขึ้นลำกล้อง ไล่ให้กลับไปขึ้นรถตุ๊ดๆของพวกแก แล้วไสหัวออกไปซะ ขับออกมาได้ไม่ไกล พวกเขาก็เจอร้านเกม arcade ไหนๆยังต้องเดินทางอีกไกล แองเจิลก็เลยอยากหาอะไรแก้เบื่อ ใครแพ้คนนั้นเลี้ยง ก็แค่เล่นสนุกทั่วไปนั่นแหละครับ มีพูดคุยกันเรื่องวันที่เฟลิเป้เปิดร้านขายเนื้อวันแรก เขาดูมีความสุขมาก แต่ระหว่างนั้นก็มีหญิงสาวคนหนึ่งสังเกตเห็นเสื้อแก๊งมายัน เรื่องนี้อาจจะมีประเด็นนิดหน่อย ตามที่คุยกันไว้ มายันจะช่วยออกตามหามินิ พวกเขาใช้วิธีเดียวกับทหารรับจ้าง ถือรูปถ่ายเดินถามกับใครก็ตามที่อาจรู้ข้อมูล แต่แก๊งมอไซค์ไม่ได้เป็นขวัญใจชาวเมืองขนาดนั้น ทุกคนล้วนเอาแต่ส่ายหน้า ปัญหาไม่จบแค่นั้น เพราะทางทหารรับจ้างก็มาหาข้อมูลที่ตลาดพอดี หากพวกเขาถูกเจอตัวก็คงดูน่าสงสัยเกินไป มาที่ประเด็นของดีต้ากันบ้าง เพื่อใครลืมนะครับ เธอเป็นแม่ของมิเกล ดีต้ามีอาการทางจิต เธอต้องมาพบกับจิตแพทย์บ่อยๆตามคำขอลูก แต่พักหลังมานี้มีแต่เรื่องปวดหัว ลูกชายมีเวลาให้น้อยลง ลูกสะใภ้ก็ทำตัวเก่งเกินหน้าเกินตา ดึงความสนใจไปหมด ผมเองก็ยังไม่มั่นใจว่าดีต้าคิดอะไรอยู่ แต่แทนที่จะขึ้นรถกลับบ้านกับเนสเตอร์ เธอเลือกเดินหนีออกมาทางประตูหลังโรงพยาบาล มาต่อกันที่สองหนุ่ม เล่นมากพอแล้วก็ถึงเวลาเดินทางต่อ ปัญหาคือสาวคนนั้นอยู่แก๊งบิ๊กไบค์เธอก็เลยโทรเรียกพวก รอบนี้ขนกันมาแบบจัดเต็ม หัวหน้าแก๊งไม่พอใจที่แองเจิลชักปืนใส่ลูกน้อง และวิธีจบปัญหาเดียวของเรื่องนี้คือส่งคนไปกระทืบ อย่างดีที่ EC ไหวพริบดี เขาหยิบไม้โยนให้แองเจิลแล้วก็เริ่มฟาดสวน แน่นอนว่านั่นแค่ซื้อเวลา เพราะจริงๆแล้วพวกเขาแค่อยากวิ่งไปหยิบปืน หัวหน้าแก๊งบิ๊กไบค์คิดว่าแองเจิลไม่กล้าฆ่าคนต่อหน้าฝูงชน ซึ่งก็ไม่ผิด แองเจิลหันไปยิงรถยนต์แถวนั้นทำให้วุ่นวายก่อนจะรีบบิดมอไซค์หนี ประเด็นคือพวกเขาไม่มีทางฉีกมอไซค์รุ่นใหม่พ้น แต่ก็ไม่เสมอไป เพราะบนถนนมันวัดกันด้วยความเก่าล้วนๆ คันไหนที่กล้าขับมาตีคู่ EC ชิงถีบก่อนเลย และตอนที่แองเจิลหันปืนไปยิงรถ เขาไม่ได้หวังแค่ก่อความวุ่นวายอย่างเดียว แองเจิลรู้ว่ายังไงซะเจ้าของรถก็ต้องโทรแจ้งตำรวจ และเมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงก็คงไม่มีใครอยากโดนรวบ ทุกคนพร้อมใจกันปั่นม่านควันจนท่วมทำเอารถตำรวจขับพุ่งชนกันเอง ฝั่งมายันเหมือนว่าพวกเขาจะสิ้นหวังกับการหาตัวมินิกำลังจะกลับแล้วครับ แต่โชคดีที่พวกเขาเจอเธอซ่อนอยู่ในรถบรรทุก ทุกอย่างเรียบร้อย พากลับไปหาอเดลิต้าแบบไร้ปัญหากวนใจ ผมรู้ว่าคุณไม่ได้สนใจเรื่องหยุมหยิมอย่างการตามหาเด็ก แต่มันจะมีผลตามมา คนของทหารรับจ้างกลับมารวมตัวกัน พวกเขาไม่เจอเด็ก เจอก็แต่ข้อมูลที่น่าสนใจ ชาวเมืองในตลาดบอกว่ามีชายสองคนกำลังตามหาตัวเด็กนั่นเหมือนกัน ใส่เสื้อแก๊งมอเตอร์ไซค์ มันแปลกไม่น้อยเลยที่มายันออกตามหาเด็กนั่นแทนที่จะเป็นอเดลิต้า เรื่องนี้หัวหน้าหน่วยอยากเก็บไว้เป็นความลับ แต่หากพวกนั้นไปไหนไปเจอใคร เขาต้องได้รู้ทุกฝีก้าว เรื่องที่ท่านนายกปล่อยสัมปทานโครงการก่อสร้างมันได้สร้างปัญหากับมิเกลพอสมควร เอมิลี่คาดหวังกับพื้นที่จุดนั้น แต่กับเรื่องนี้มิเกลมีทางออกง่ายๆ แค่เก็บคนที่ได้สัมปทานไปมันก็สิ้นเรื่อง ซึ่งเอมิลี่ไม่เห็นด้วย การดึงธุรกิจสองฝั่งมารวมกัน มีแต่จะทำให้ทุกอย่างพังลง และมันไม่เป็นผลดีกับครอบครัว เดี๋ยวเอมิลี่จะลองคุยกับท่านนายกใหม่ เผื่อว่าจะเปลี่ยนอะไรได้บ้าง อีกประเด็นเป็นเรื่องที่ดีต้าหนีออกไปจากโรงพยาบาล ซึ่งไม่ได้ไปไหนไกล เธอโผล่มาที่ร้านขายเนื้อ ดูเหมือนว่าเธอกับฟิลิเป้จะรู้จักกันมาก่อน รู้ว่าเขาคืออินาชิโอ รู้ว่าเธอเป็นแม่ของมิเกล ซีรีส์ไม่ได้เปิดเผยว่าพวกเขาคุยอะไรกันบ้าง กลางดึกวันเดียวกัน แองเจิลกับอีซีก็เดินทางมาถึงสต็อกตัน พื้นที่นี้มีคลับของมายันอยู่ ถือเป็นสถานที่พักผ่อนไปในตัว แต่ตอนที่อีซีกำลังเอารถไปเก็บ ก็มีตำรวจท้องที่เข้ามาหาเรื่อง เจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบคนหนึ่งเห็นว่าอีซีมาจากซานโตก็เลยอดแซวไม่ได้ นี่พวกแกพาสาวเม็กซิกันมาด้วยหรือเปล่า เรากำลังอยากได้ที่ลงพอดีว่ะพวก ตอนนั้นคนจากสาขาสต็อกตันไม่อยากให้เด็กใหม่เข้าไปพัวพันกับตำรวจเร็วๆนี่ เข้ามาเตือนด้วยความหวังดี ถึงพวกมันจะดูโง่ไม่มีพิษมีภัย แต่เชื่อเถอะว่านายไม่อยากยุ่งกับพวกมันหรอก แล้วก็เป็นฟิลิเป้ที่เป็นคนพาดีต้ากลับบ้าน ทั้งหมดคือเธอแค่อยากออกมาระลึกเรื่องเก่าๆ อยากหาคนที่คุยได้ทุกเรื่อง แต่เล่าไปตอนนี้มีแต่จะงงเปล่าๆ เดี๋ยวไว้ค่อยมาสรุปทีเดียว จากนั้นก็ไม่ได้มีอะไรมาก แล้วพอมาถึงบ้านดีต้าก็ขอโทษขอโพยลูกชาย อ้างว่าเธอแค่ออกไปสูดอากาศด้านนอกแล้วเผลอใจลอยไปหน่อย เฟลิเป้ผ่านมาเจอแล้วรู้ว่าเธอเป็นแม่ใคร เขาก็เลยอาสาพามาส่ง ถือเป็นข้ออ้างกลับบ้านแบบเนียนๆ และปิดท้ายตอนนี้ด้วยเรื่องเล็กน้อยของแต่ละคน พวกทหารรับจ้างสงสัยที่มายันทำตัวแปลก ทำไมต้องตามหาเด็กทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องตัวเอง พวกเขาพยายามไขข้อข้องใจด้วยการส่งคนแอบมาติด GPS ใต้รถตู้ของมายัน จากความแตกเมื่อไหร่มันก็ขึ้นอยู่กับเวลา คืนนั้นที่สาขาสต็อกตันมีปาร์ตี้ต้อนรับเล็กๆ พวกเขานั่งกินกันอยู่ริมทาง และจากจุดนั้นไปไม่ไกล พี่ตำรวจสองคนพาสาวมาฟาดอยู่ในป่า ที่แสบคือให้เพื่อนช่วยถ่ายคลิป เขาว่าจะส่งไปเย้ยเมียเก่าสักหน่อย กลับมาที่งานปาร์ตี้ ตอนนั้นคนหนึ่งในแก๊งปวดฉี่ แต่เขาขี้เกียจเดินเข้าไปในคลับ ก็เลยเลือกใช้บริการป่าที่อยู่ไกลๆ และเมื่อเดินเข้าไป เขาก็เห็นพี่ตำรวจกำลังเล่นพิเรนอยู่ สองคนนี้ดูจะมีปัญหาทางจิต บวกกับความตกใจ ก็เลยหยิบปืนขึ้นมายิงสวน สรุปว่าคนของมายันไม่รอด ตำรวจคนนั้นหนีไป แต่เมื่อไหร่ที่คนของมายันถูกยิงตาย มันไม่เคยจบสวย เหมือนเดิมนะครับเพื่อใครตามไม่ทัน หลังจากที่ทุกฝ่ายจับมือกัน มันก็ผ่านมาแล้วหลายเดือน แก๊งกาลินโด มายันกลุ่มกบฏ ช่วยกันตบตาพอตเตอร์ทำให้หมอนั่นเชื่อว่ายังเป็นคนคุมเกม แต่ลับหลังทั้ง3ฝ่ายได้สร้างผลประโยชน์ร่วมกันแบบลับๆ มิเกลได้เส้นทางลักลอบใหม่ มายันได้ผลตอบแทนมากขึ้น และอเดลิต้าก็ได้ดูแลผู้ยากไร้แบบที่เธอต้องการ แต่ประเด็นสำคัญของซีซั่นนี้คือการตามหาแฮปปี้โลแมนชายที่ฆ่าแม่ของพวกเขาเมื่อ 8 ปีก่อน ปัญหาคือแฮปปี้เป็นคนจากแก๊งซัน หากเดินไปยิงหัว สงครามระหว่างแก๊งมอเตอร์ไซค์ที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดมันจะกลับมา แองเจิลกับ EC ต้องเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ และมันจะออกมาเละเทะแค่ไหน เจอกันครับ และถ้าชอบก็อย่าลืมเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา NF Theater สวัสดี